สวัสดีค่ะ วันนี้มาพาหม่าข้าวแบบเร่งด่วนนะคะ หลายคนก็ยังทำไม่เป็นยังทำไม่ได้นะคะ ข้าวเหนียวค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ภาชนะค่ะ จากนั้นนะคะน้ำค่ะ น้ำที่เราต้มเดือดนะคะ เดือดแบบนี้เลย เดือดแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ เราจะเอาน้ำที่เราต้มเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราหาฝาไว้นะคะ แล้วก็ที่สามารถคนได้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาน้ำเดือดของเรานะคะ เทลงไปค่ะ คนค่ะ คนเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะ ประมาณ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาทีได้นะคะ แต่ว่า อ่า อย่างน้อยที่สุดก็ สามสิบ นาที แล้วก็นึ่งตามปกติค่ะ แค่นี้ค่ะ วิธีการหม่าข้าวเร่งด่วน